ลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุด ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ท่านฟังไม่ผิดครับ อันนี้ที่ท่านเห็นเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ลำโพงบลูทูธมีดอกลำโพง สี่ นิ้วถึง สอง ดอกครับ ที่สำคัญครับ เชื่อมเบาะเชื่อมต่อบลูทูธง่ายมากเลย เดี๋ยวผมจะเชื่อมให้ดู นี่ครับ เปิดบลูทูธมาก็ เชื่อม รอสักพักครับ เนี่ยมันจะถามว่าจับคู่ไหม ท่านก็จับคู่ แล้วก็รอแหมดังเสียงติ้งติ่งนี่คือเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็ลองเล่นเพลงใน YouTube นะครับ นี่ ผมจะลองเล่นเพลง นี่ครับ สามารถเร่งเสียงเบาเสียงได้ เดี๋ยวผมจะเร่งให้ดู
D J Raycobs.
นี่แหละครับ เปิดแค่ครึ่งเดียวยังดังถึงขนาดนี้ครับ ไม่กล้าเปิดดังเดี๋ยวข้างบ้านด่าครับ เห็นไหมครับว่าลำโพงตัวนี้สุดยอดมาก เชื่อมต่อบลูทูธเล่นเพลง YouTube ดูหนังฟังเพลง สะดวกสบายมากครับ เสียงดีขนาดนี้ ออปชั่นก็ไม่ธรรมดาครับ ดูครับ สามารถเสียบ เมมของมือถือได้ หรือเสียบแฟลชไดรฟ์เอา เอ็ม พี สาม มาเล่นก็ได้ครับ และที่สำคัญครับ สามารถถ้าท่านมีคอมพิวเตอร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยสามารถต่อคอมได้ครับเนี่ยครับ เดี๋ยวมันมีสายต่อคอม เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ นี่ครับ มันมีสาย สายเนี้ยเป็นสาย two in one เลย เนี่ยเสียบรูไปนะ เนี่ยเสียบก่อน อ่ะ เสียบรูไปนะ อันนี้ชาร์จไฟ ยู เอส บี ชาร์จไฟ อันนี้สามารถต่อคอมได้ สุดยอดมากเลย ชาร์จไฟต่อคอม มี เอ เอ็ม มี เอฟ เอ็ม ครับ ถ้าเกิดท่านแบบ ไม่มีมือถือเบื่อบลูทูธ ก็อ่ะ ปิด เดี๋ยวปิดบลูทูธ เปลี่ยนโหมดได้โดยตุ่มนี้ครับ กดไปทีนึง เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เดี๋ยว อ่ะ เปลี่ยนกดตัวนี้ทีนึงครับ ฮะ แป๊บนึงครับ หาคลื่นอยู่ อ๋อแสดงว่าคลื่นบ้านผมไม่มีไม่เป็นไรครับ แต่ส่วนมากท่านก็ไม่ได้ฟังยูบูยูทูบเอ้ยวิทยุกันอยู่แล้ว ฟัง ฟัง YouTube กันเป็นหลัก ฟัง YouTube ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยดูฟัง ดูเสียงเพลงดีมากครับ ลำโพงมีไฟสวยงามเห็นไหมครับ เนี่ยครับเปิดไม่ต้องสุดเปิดไม่ต้องสุด เปิดไม่ต้องสุดครับเปิดกลางๆ เสียงก็กระหึ่มแล้วสุดยอดมากเลย อ่ะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นครับ โปรโมชั่น สองเอ้ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีเก็บปลายทางมันเป็นราคา ที่คุ้มมากหาที่ไหนไม่ได้ มีเพียงสิบตัวเท่านั้นราคานี้ เนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทถืออ่ะเรามาดูข้างๆรอบๆเนี่ยมีหูหิ้ว มีหูหิ้วสามารถวางมือถือได้เนี่ย วางมือถือ เนี่ยเอามือถือวางได้ ไว้แบบวางเล่นอ่ะเอาเต็มจอ แต่แป๊บนึงมือถือผมช้าแต่ลำโพงดัง เนี่ยวางมือถือ เห็นไหมครับว่ามีที่วางมือถือสามารถวางมือถือได้ แล้วดีไซน์ครับสวยงามมากดูรอบๆเป็นลายแบบ ถือไปไหนก็มีแต่คนมองอ่ะเออ ไม่มองนี่เอามาคืนตังค์ได้เลย เนี่ยดีไซน์สวยงามครับ มีอันนี้เป็นแบบกันกันถลอก นี่ เห็นปะ ได้ยินเสียงฟิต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 แต่เกิดอย่างเงี้ยมันได้ยินเสียงแคกๆใช่ปะล่ะแต่อันนี้มีแบบกันอันนั้นด้วยลอง นะ อย่าลืมนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม มีแค่สิบตัวหมดแล้วหมดเลย อ่ะ ท่านก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาได้เลยครับสวัสดีครับ